ตามรายงานล่าสุดความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin กับหุ้นสหรัฐร่วงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 20 เดือน สิ่งนี้บอกใบ้อะไรกับพวกคนบ้าคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆที่เทรดอยู่กับ coinEx สามารถเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัล 7,504 ET เพียงท่านแสดงความคิดเห็นภายใต้แนวคิดที่ว่าเที่ยวสุดฟินโดยมองว่าเกาะเสม็ดเป็นสถานที่พักที่หลายๆคนอยากไปร่วมแบ่งปันประสบการณ์ความประทับใจที่มีต่อเกาะเสม็ดและเพื่อนๆคิดว่าสามารถใช้ coinEx ได้อย่างไรบนเกาะเสม็ดเพื่อให้ฟินที่สุดด่วนเฉพาะวันที่ 18 ถึง 28 มีนาคมนี้เท่านั้นตามรายงานล่าสุดความสัมพันธ์ของ Bitcoin กับตลาดหุ้นสหรัฐกำลังร่วงสู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่าครึ่งปีซึ่งถือว่าสอดคล้องกับข้อมูลของ Coinmetrics ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชี้วัดความสำคัญแบบเพียสันของ Bitcoin และดัชนีหุ้น S&P 500 ในกราฟราย 30 วันมีตัวเลขที่ต่ำกว่า 0.20 ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2021 เรียกได้ว่าเป็นการแยกทางกันอย่างสิ้นเชิงนับตั้งแต่ช่วงกลางปี 2022 หลังจากที่ Bitcoin และตลาดหุ้นได้มีการปรับฐานราคาครั้งใหญ่ทำให้ระดับความสัมพันธ์ในช่วง 30 วันระหว่างสินทรัพย์ทั้งสองมีตัวเลขที่ลดน้อยลงต่ำกว่าระดับ 0.7 ด้วยมูลค่าของ Bitcoin ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและ S&P 500 ที่อ่อนค่าสวนทางกันจนถึงตอนนี้เป็นระยะเวลากว่า 2 สัปดาห์แล้วซึ่งสิ่งนี้อาจส่งผลกระทบให้ความสัมพันธ์นั้นมีตัวเลขที่ลดน้อยลงไปอีกทั้งนี้หากตัวเลขดังกล่าวต่ำกว่าระดับ 0.08 จะถือว่าเป็นการร่วงลดลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 3 ปีเลยทีเดียว ในปี 2021 และปี 2022 Bitcoin ได้รับการพิจารณาว่าเป็นสินทรัพย์ผันผวนสูงและเหมาะสำหรับการลงทุนในลักษณะเก็งกำไรซึ่งคล้ายคลึงกันกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐนั่นจึงสามารถอธิบายได้เป็นอย่างดีว่าทำไมสกุลเงินดิจิตอลถึงพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงปี 2020 และปี 2021 ด้วยอานิสงส์ที่ได้รับจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการเงินและก่อนหน้านั้นราคาของ Bitcoin ก็ได้พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเช่นกันในช่วงปี 2022 เนื่องจากมาตรการกระตุ้นทางนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของเฟดการพุ่งขึ้นของ Bitcoin ในช่วงระหว่างปี 2020 ถึงปี 2021 ได้มีทิศทางเคลื่อนไหวที่ควบคู่ไปกับตลาดหุ้นของสหรัฐตามนโยบายที่ถูกปล่อยออกมาแต่อย่างไรก็ตามด้วยหายนะทางการเงินที่เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่ช่วงต้นปี 2023 ทำให้ Bitcoin ตอนนี้เลิกถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์เก็งกำไร โดยนับตั้งแต่เริ่มต้นปี 2023 ราคาของ Bitcoin มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากกว่า 40 เซนจากระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนก่อนหน้าที่ระดับราคา 20,000 ดอลลาร์ และราคาของ Bitcoin ก็ได้เพิ่มขึ้นตีคู่กับราคาของทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่หลายคนต่างยกให้เป็นหลุมหลบภัยในช่วงวิกฤต โดยล่าสุดดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาด Fear and Greed Index ของ Bitcoin นั้นอยู่ที่ 68 ราคาของ Bitcoin มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 27,944 US ดอลลาร์ ตอนนี้ราคาของ Bitcoin กำลังจะทำการทดสอบแนวต้านที่สำคัญที่ราคา 29,000 US ดอลลาร์ในฝั่งของทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone Bitcoin ยังคงอยู่ในโซนสีเขียวในฝั่งของ MCDX ยังคงได้รับแรงสนับสนุนจากนักเก็งกำไร สัญญาณทางเทคนิคตอนนี้มีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปวิดีโอของเรามีประโยชน์ก็สามารถกดสนับสนุนโดยการกด donate ช่องของเราได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ